อาอูกลับมาแล้ว พร้อมกับไกด์สุดเทพอีกครั้ง หากท่านเชี่ยวชาญแนวทางการเล่นจากคู่มือตอนที่ 1 แล้ว ก็ถึงเวลาต่อยอดไปสู่ ตอนที่ 3 ของคู่มืออาชีพ มารเสน่ห์นี่คือกุญแจสำคัญในการปลดล็อกพลังที่แท้จริงของมารเสน่ห์ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย เมื่อต้องการเสริมพลังของมารเสน่ห์การเลือกอุปกรณ์ที่เหมาะสมเป็นสิ่งสำคัญที่ไม่เพียงจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการต่อสู้ แต่ยังส่งผลต่อแนวทางการเล่นและกลยุทธ์ของท่านอีกด้วย ท่านจำเป็นต้องเลือกอุปกรณ์ให้สอดคล้องกับสายที่เลือก สับสน หรือสายเงียบ โดยข้าจะเริ่มจากแนะนำอาวุธที่เหมาะสมสำหรับสายสับสน หรือเงียบ แต่ขอเน้นย้ำว่าการใช้อุปกรณ์ผีในทุกช่วงของการเสริมแกร่งเป็นสิ่งสำคัญเพราะอุปกรณ์ผีจะช่วยเพิ่มพลังต่อสู้ได้อย่างมหาศาล ส่วนอุปกรณ์ประเภทอื่นๆ เช่น น้ำเงิน แดง และม่วง นั้นสามารถใช้ทดแทนชั่วคราวได้ ตัวเลือกอาวุธช่วงเลเวล 69 สำหรับสายสับสน ตัวละครหญิง ตัวละครชาย พินเวียงเฉียน ในทางกลับกัน หากท่านเลือกเล่นสายเงียบ ตัวละครชายฟีนิกซ์คำราม รวนเสียน เมื่อท่านก้าวสู่เลเวล 89 ความแตกต่างระหว่างสายสับสน และสายเงียบจะชัดเจนยิ่งขึ้น หากท่านเลือกเล่นสายสับสน ผลเป็ดป่า และพิน นี่คือตัวเลือกอาวุธที่เหมาะสมกับท่านอย่างยิ่ง ในทางกลับกัน พินหุ่นตุ้น และเจียนชิว อาวุธเหล่านี้เหมาะสำหรับการเล่นแบบเน้นฉายเดี่ยว ในช่วงเลเวล 109 จะเป็นจุดเปลี่ยนของพลังที่แท้จริง สายสับสนตัวละครหญิงจะใช้เฟิงหวังเจียใต้ สายเงียบนั้นข้าอยากแนะนำกีบดอกเหมยแห่งวันเป่าฉาง ที่จะช่วยให้ท่านสามารถควบคุมการต่อสู้ด้วยการโจมตีที่แม่นยำเลเวล 129 ท่านจะมีความเข้าใจ และสามารถเลือกอาวุธที่เหมาะสมกับกลยุทธ์ของตนเองได้ดีที่สุดสำหรับสายสับสน เจอหวิน และเพลงเซียวเซียงสุยหวิน จะช่วยเพิ่มศักยภาพในการต่อสู้ และพร้อมรับมือทุกสถานการณ์ขณะเดียวกันพินอี้อู่หมิงเฉียน จะมอบประโยชน์สูงสุดให้กับสายเงียบ ไม่ว่าท่านจะเน้นการบุกโจมตี หรือการวางแผนรับมือในเลเวล 130 นั้น เมื่อท่านมาถึงจุดนี้ที่สามารถเลือกใช้อาวุธตามสไตล์ที่เหมาะสมกับตนเองมากที่สุด จงใช้ความรู้และประสบการณ์ที่สั่งสมมาเพื่อเลือกอาวุธที่ปลดล็อกพลัง และสร้างแนวทางการต่อสู้ที่เป็นเอกลักษณ์การเลือกเกราะที่เหมาะสมกับมารเสน่ห์ท่านควรที่จะเลือกเป็นเกราะผ้าเกราะเหล่านี้ไม่เพียงช่วยเพิ่มพลังป้องกันของท่าน แต่ยังช่วยเสริมความแข็งแกร่งโดยรวมสำหรับแหวนกำไลข้อมือและจี้ท่านควรโฟกัสไปที่ไอเทมเน้นพลังเวทมนต์เพื่อเพิ่มพลังโจมตีเวทอุปกรณ์ป้องกันอื่นๆเช่นถุงมือเข็มขัดสามารถใช้แบบเดียวกับสายอื่นๆได้ และเน้นอุปกรณ์ที่ทำให้ความสมดุลระหว่างการโจมตีและป้องกัน สุดท้ายสำหรับอุปกรณ์ป้องกันรอง มารเสน่ห์สามารถเลือกใช้ได้ระหว่างสนับข้อมือและผ้าไหม หลังจากเลือกอุปกรณ์ที่เหมาะสมแล้ว ขั้นตอนสำคัญต่อไปคือการเลือก status ที่เหมาะกับแนวทางของมารเสน่ห์ status นั้นมีผลโดยตรงต่อพลังของมารเสน่ห์และทำให้ศัตรูรับมือได้ยากขึ้น เราจะจัดลำดับความสำคัญของ status ออกเป็น 3 ระดับสำคัญอันดับต้นๆเป็นสิ่งที่จำเป็นที่ต้องมี โดยการลงทุนใน status เหล่านี้จะช่วยวางรากฐานที่แข็งแกร่ง ความคล่องตัว ความฉลาด ความเร็วการโจมตีเวท และบวก 50%แก่ status พื้นฐาน status เฉพาะสำหรับแต่ละสาย มารเสน่ห์สายเงียบ เติมผลของพลัง skill เงียบ เจาะเกราะต้านทานธาตุลม และบวก 4 บวก 5 ให้กับ skill เซียนหลงไหล status สำคัญอันดับรอง รองลงมาจาก status หลักความแม่นยำเวท การหลบหลีกกายภาพ ลดผลของมึน ลดผลของเงียบ ลดผลของสับสน รวมไปถึงอัตราการลด damage เวทที่ได้รับ เพิ่มเติมคือ skill บางส่วนของมารเสน่ห์สามารถช่วยเสริมการต่อสู้ และควรพิจารณาให้ดี status เสริมอื่นๆ หรือ support หลังจากที่ท่านได้อัปเกรด status สำคัญอันดับต้น ต่อไปคือ status เสริม ซึ่งเป็น status รองที่สามารถเพิ่มเติมได้หากมีทรัพยากรเหลือ เพิ่มการต้านทานทุกธาตุต้านทานลม ต้านทานพิษ ต้านทานน้ำ ต้านทานแสง และอาอูขอเตือนไว้ก่อน status เหล่านี้ไม่จำเป็นต้องรีบลงทุนนะ การสร้างมารเสน่ห์ที่สมบูรณ์แบบก็เหมือนกับการสร้างงานศิลปะจงเลือกอย่างชาญฉลาดเพื่อให้ได้ทั้งพลังต่อสู้สูงสุด และสไตล์การเล่นที่เหมาะกับท่านที่สุด หากท่านไม่แน่ใจโปรดอย่าลังเลที่จะทบทวนส่วนของการเลือก status พื้นฐานและขั้นสูง จบไปแล้วข้าได้แชร์เคล็ดลับทั้งหมดในการสร้างมารเสน่ห์ที่แข็งแกร่ง ยืดหยุ่น และมีเอกลักษณ์รวมไปถึงการสมดุลระหว่างสายสับสนและเงียบข้าหวังว่าไกด์นี้จะช่วยให้ท่านมั่นใจยิ่งขึ้นในเส้นทางของตนเอง และเปลี่ยนมารเสน่ห์ของท่านให้กลายเป็นขุมพลังที่คาดเดาไม่ได้ในทุกสนามรบ ถ้าท่านคิดว่าไกด์นี้มีประโยชน์อย่าลืมกดถูกใจ และแชร์เพื่อให้สหายของท่านได้พัฒนาการเล่นไปด้วยกันนะ